สวัสดีสานุศิษย์และทุกๆคนที่มาเยี่ยมชม คลิปอาจารย์ ดิน บ้านฉางระยองนะ ตำหนักพ่อแก่สักยันต์อาจารย์ดินบ้านฉางระยอง ก็ ต่อจากคลิป EP 1 เรื่องอุบัติเหตุนานาที่เกิดขึ้นกับอาจารย์หลายต่อหลายครั้ง แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็สลบทุกรอบนะ แล้วทีนี้อาจารย์ก็มีความเชื่อมั่นว่าทุกครั้ง อาจารย์ย่อมมี เทวดาคุ้มครองอยู่เพราะว่ามนุษย์ทุกคนน่ะ ก็มีเทวดาประจำตัวของตัวเอง ทุกๆคน นะแล้วก็เทวดาอื่นๆที่มาดูเรื่อง <coughs> นิสัยเราหรืออะไรเงี้ยก็อาจ จะเป็นไปได้ <coughs> แล้วทีนี้ว่า อาจารย์ก็จะมา พูดถึง การโยกย้ายที่ทำงานของอาจารย์นะตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นเด็กชลบุรี แล้วทำงานอยู่ชลบุรีแล้วทีนี้ไปไปมามาอาจารย์ก็ อยากจะย้ายที่ทำงานไปอยู่ ปทุม ทีนี้ก็ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่าตรงที่อาจารย์ทำอยู่นั้น ใกล้จาก ไกลไกลใกล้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  พูดผิดไปใกล้ๆดิที่ใกล้จากอาจารย์โกมินมากเลยทีเดียว แล้วทีนี้ อาจารย์ก็ไปเปิด ร้านแท็กทูอยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์นะ อยู่ใกล้ๆแถวบางกะดีปทุมธานี อันนี้เปิดไปเปิดมาก็มี คนเข้ามาก็ค่อนข้างที่ เยอะเยอะทีเดียวสมัยนั้น เปิดสักยันต์ไม่ใช่เปิดสักยันต์เปิดแท็กทู รับสักแท็กทูไปช่างแท็กทู เปิดก็เปิดมานานหลายปีทีเดียวแหละแล้วแต่ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง มีศิษย์อาจารย์โกมินก็ได้เข้ามา ถามเรื่องการ สักแท็กทูเนาะ ถามไปถามมาก็คุยกันสนิทกัน ก็ได้ ชวนอาจารย์ไป ช่วยวาดรูปหรือออกแบบให้พ่อโกมินที่ตำหนัก อาจารย์โกมินซอยกนกแดงนะ ซอยกนกแดงบางพูนตำบลบางพูน อยู่ในละแวกแถวนั้น ปากทางเข้าก็ จะมีเขียนว่าร้านอาหารกนกแดง แล้วก็ เข้าไปในซอยก็ จะเห็นตำหนักพ่อโกมินนั้น ยังเป็นบ้าน ไม้เก่าๆหลังเล็กๆบ้านไม้เก่าๆหลังเล็กหลังเล็กอะ หลังเล็กทีเดียว หลังเล็กหลังเล็กทีเดียวก็อยู่กันแบบครอบครัวเดียวนะหลังเล็ก แล้วทีนี้ว่า เพื่อน ลูกศิษย์อาจารย์โกมินก็ได้ชวนอาจารย์ไปช่วยออกแบบเนี่ยก็เป็นระยะนานพอสมควร ก็ไปออกแบบช่วงตอนเช้าไปช่วยออกแบบรูปภาพต่างๆนานา แล้ว ออกแบบเสร็จได้ประมาณสัก ถึง 11 โมงถึง 11 โมงเช้าถึง 11 โมงอาจารย์ก็ต้องรีบไปเปิดร้านแท็กทูอยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์ มีอยู่วันหนึ่ง อาจารย์ก็ไปออกแบบให้ท่าน แล้วทีนี้อาจารย์ก็เห็นในความการสักยันต์ของท่านด้วยลาย อักขระหรือ การปลุกเสกของท่านก็เกิดความ อยากจะมีครูบาอาจารย์ ไว้คุ้มครองตัวเอง ก็เลยเข้าไป สักฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน แล้วทีนี้ <coughs> ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านแล้วท่านก็ได้ มีอยู่วันหนึ่งท่านก็ได้มาที่ร้านแท็กทูมาเจิมร้านให้ มานั่งเป็นอะไรเขาเรียกเป็นสิริมงคลแก่ร้านมาเจิมร้านให้นี่มีลูกค้าเข้ามามากมายก่ายกองเลยทำให้เรานี่เกิด มั่งมีอ่ะมั่งมีจนที่เรา คิดว่าเราจะต้อง กลับไปอยู่บ้านและ ไปตั้งไปเปิดร้านที่ธนบุรี ไปถิ่น เมืองของเราที่เรากำเนิดมา ไปจะได้ไปหาพ่อหาแม่เราได้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้กลับไป เสร็จปุ๊บ ก็ไม่เป็นดังที่คิด ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี ก็ทำให้อาจารย์นี่แบบ ก็ แทบที่แบบว่า ดิ้นรนกันอะ ดิ้นรนกันแล้วก็มีคล้ายๆว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอาจารย์คอมเมนโทรเข้ามาหาอาจารย์ โทรเข้ามาหาอาจารย์ว่า อยากจะสอนวิชาอาจารย์ เห็นอาจารย์แล้วก็อยากจะสอนเพราะว่าด้วย นิสัย ด้วยนิสัยของอาจารย์ดินที่พ่อโกมินมองแล้ว เนี่ยแหละ ก็เลยบอกว่ามาลูกมา มาหาพ่อ มาหาพ่อเลยลงมาหาพ่อเลย มาอยู่กับพ่อเลยมาเรียนวิชาได้เราอะมาเรียนวิชากับพ่อมา จะได้ไม่ ตกกรรมลำบากว่างั้น แล้วก็ เห็นท่านพ่อพูดนะ แล้วทีนี้ด้วยว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอาจารย์ไม่มีตังค์อาจารย์ก็ไม่ได้โทรกลับไปไม่ได้รับปากอะไรกับท่าน ก็วางสายไปก็คุยกันแบบ นะครับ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 แต่ก็ไม่ได้รับปากว่าจะไปเลย แล้วก็อีก ไม่นานเท่าไหร่เหมือนกับพ่อไม่ได้คำตอบพ่อก็โทรกลับมาอีกรอบหนึ่งว่า เฮ้ย ลูกบอกพ่อบอกให้มาเลย อันนี้พ่อแล้วทีนี้ อาจารย์ก็ได้บอกความจริงไปว่าผมว่าเดี๋ยวต้องรอสักพักก่อนรอให้มีเงินมีทองก่อนเดี๋ยวผมจะลงกลับไป นะพอบอกว่าเอ้ยเองลงมาเลยเองลงมาเลยมา ถ้าเกิด ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะขนของมาเลยเอาขึ้นรถมา เดี๋ยวอยู่กับพ่อเนี่ยเดี๋ยว ค่าใช้จ่ายการขนของ ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวพ่อจ่ายเองเคลียร์ให้เองแล้วก็มาอยู่กับพ่อที่บ้านเลย แล้วทีนี้เวลาก็ผ่านไป เวลาผ่านไป
พ่อ ยามาแล้ว
เอาอีกแล้ว กูไม่ได้ นี่พ่อก็ <coughs> ได้บอกอาจารย์ว่า ขนของขึ้นมาเลยเดี๋ยวพ่อเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหลายที่ ลูกขนมาน่ะเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อจะจัดการเคลียร์เลย แล้วทีนี้ก็มาอยู่กับพ่อเลยเรียนวิชาเลย เวลา อาจารย์ก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านท่านเสร็จปุ๊บนะก็เรียนวิชากับท่านไป ก่อนจะเรียนวิชากับท่านท่านก็บอกว่า ท่านได้ถามปู่แล้ว ท่านนะ ท่านพ่อกุมินท่านได้ถามปู่แล้ว เองอะเรียนได้เองอะเป็นคนดี นิสัยดี นะอะไรอะไรก็ดีนั่นน่ะเรียนได้อยู่ลูกเรียนได้ ว่า <coughs> แล้วทีนี้ <coughs> อาจารย์ก็เรียนไป อาจารย์ก็มาคิดดูว่าเฮ้ย การเรียนนี่มันก็ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่ายง่ายเพราะสมัยนั้นที่อาจารย์เรียนน่ะ ย้อนกลับไปก็ 20 กว่าปีได้มั้ง20-30 ปีอยู่ราวๆนี้แหละ คร่าวๆนะ ก็ <coughs> เรียนยากทีเดียว เพราะสมัยนั้นต้องมวยพักรักจำแล้วก็ <coughs> จำทุกๆอย่างที่พ่อกมินกระทำเนาะเพราะว่าพ่อกมินก็บอกว่า ลูกก็ต้องมวยพักรักจำนะต้องมีแล้วก็ข้อ2ต้องมีความอดทนนะ มีความอดทนลูก อดทนเท่านั้นเมื่อมีความอดทนอะไร อันนี้อาจารย์ก็เรียนไป ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ได้เจอรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดการเป็นอาจารย์คนนะ อย่านอนก่อนพ่อนะมันไม่ดี ถ้าเรานอนก่อนพ่อแล้วเราจะรู้ไหมว่าครูบาอาจารย์เราอะ ปลอดภัยแล้ว เราจะรู้ไหมเราก็ไม่รู้ บอกว่าการที่เรียนกับครูบาอาจารย์เราต้องดูท่านจนกว่าท่านเข้านอนเสร็จ เราถึงจะได้นอน ไม่ว่าท่านจะนอนตีหนึ่งตีสองหรือเที่ยงคืนอะไรเราก็ถึงจะได้นอนตอนนั้น แล้วเราก็ต้องลุกมาแต่เช้าเพื่อจะมา หากับข้าวหาข้าวถวายปู่นั้น นะถวายปู่ตอนเช้า ทุกวัน ถวายข้าวปู่ทุกวันตอนเช้าทุกวัน ทุกวันน่ะ ในระยะที่อยู่กับพ่อ10 ปีทุกวันน่ะแล้วก็ให้พ่อนอนก่อน เราต้องพาพ่อเข้านอนก่อนไม่ใช่เราต้องพาพ่อเข้านอนก่อนเราถึงจะได้นอนไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็ต้องตื่นแต่เช้า เนี่ยคือการฝึกเรียนวิชากับพ่อ แล้วก็ถูล้างชงล้างชามถอนยนถอนหญ้า หาข้าวหาปลาหรือบางทีก็หาปลาบางทีก็ ต่างๆนานา ไปหากับแก้มพาพ่อไปกินข้าวอะไรต่างๆนานากับพ่อกมินนี่อาจารย์นี่ทำหมดทุกอย่างเลย ในช่วงนั้น เรียนก็ใช้จดจำเอา จดจำเอาแล้วก็ พ่อก็บอกบ้างจดจำบ้างส่วนใหญ่ คือว่านิสัยพ่อนั้น เป็นคนไม่ค่อยพูดพ่อกมินเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยคุย น้อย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 มากเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยคุย ให้มวยพักรักจำแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เข้าใจท่านก็จะบอก ไม่บอก ก็บอกท่านก็สอนอาจารย์เรื่อยมา สอนอาจารย์เรื่อยมา จนมาอยู่วันหนึ่ง ท่านก็นะ เราไม่มี ช่วงนั้นก็อยู่กับท่านเราก็ไม่ได้ทำงานทำการอ่ะ เพราะเราก็ต้อง ใช้เงินนะ ไม่ได้ทำงานทำการเราก็ใช้เงินแต่เราก็อยู่กับท่านเราก็ กินอยู่กับท่านมันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายแต่หมายถึงเวลา ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรต่างๆนาที่เกรงใจท่านนะก็ยาฟันอะไรก็บางทีพ่อก็ให้ นะแอบให้ พอจะแอบให้ตลอด เพราะท่านก็เกรงใจแฟนท่าน มันก็จะแอบให้อ่ะ ท่านจะชอบแอบให้เรา ท่านก็เกรงใจแฟนท่าน แอบให้เพื่อความสงสารเราเราไม่มีตังค์อะไรเงี้ย เวลาอยากกินอะไรอะไรเงี้ยอยากใช้อะไรอยากกินอะไรนะมันไม่มีไง ท่านแอบให้เราเป็นเวลา10 ปีนะ10 ปีก็ถือว่าเรียนยากทีเดียว เพราะสมัยก่อนจะเรียนยากกว่าจะให้คาถาให้อะไรอะไรเนี่ยไม่ใช่ให้ง่ายๆไม่ใช่แบบ ปึ๊บอ่ะถามอะไรก็ให้เลยถามอะไรก็ให้เลยถามอะไรให้เลยถามอะไรให้เลยไม่ใช่ ที่จะเรียนไม่ใช่อย่างนั้น กว่าจะได้ก็คือ ถามวันนี้ เผลอๆนาน อาจารย์ต้องไปถามอีก บางทีก็ไม่ตอบก็ไปถามครั้งสองครั้งแต่ละครั้งนี่นานมาก ถึงจะได้วิชานะ ไม่ใช่จู่ๆ ไปถามวันนี้จะได้ พรุ่งนี้ไปถามได้เป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอกสมัยอาจารย์เรียน สมัย20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วนู่น ไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอกยากมาก การเรียนของอาจารย์นั้น แล้วก็นั่นแหละอยู่กับท่านมา ต้องบอกต้องอดทนนะต้องบอกอดทนแล้วก็ไป ไหนก็ท่านก็ เอ็นดูเราเหมือนลูกเลยท่านบอกแล้วมีอยู่คืนนึงอยู่กันสองคนคืนนั้นฝนตก ก็พาท่านเข้าบ้าน นั่งคุยท่านก็ แต่ท่านน่ะดูลายนิ้วมือลายมือไม่เป็นเลยท่านดูไม่เป็นท่านดูแต่ลายเท้าเป็นท่านก็เลยบอกเอาเท้ามาอันนี้ด้วยความที่นิสัยอาจารย์ท่าน แล้วทีนี้อาจารย์ก็ บอกว่าไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะยกเท้าอ่ะให้ท่านดูท่านก็บอกว่าเฮ้ยดูให้ท่านก็บอกว่า เรื่อง นู้นเรื่องนี้ท่านแม่นมากเรื่องพ่ออาจารย์เสียแล้วนะเรื่องแม่นี่ยังแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยท่านดูแม่นมากเลย ทั้งที่อาจารย์น่ะไปอยู่ปทุมไปเรียนวิชากับท่านนะ10 ปีน่ะอาจารย์ไม่เคยติดต่อใครญาติพี่น้องอาจารย์ไม่เคยติดต่อทั้งนั้นไม่เคยติดต่อใครเลย เพราะว่า อาจารย์หมกมุ่นในการเรียนอาจารย์ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องคิดเรื่องใดๆนะ ก็อาจารย์ก็ขอ ฝาก คลิปนี้ไว้ นะ เพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์เนี่ยจะมาต่อ EP2 นี้นะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะ แล้วทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ ล้วนแต่ความจริงเล่าต่อหน้าปู่นะ